เอาแล้วบอกนะ
ให้เธอ
ฉันปากเสียเสมอมา
ทำไมตัวเธอถึงดำดำไหม
เอาใหม่ เอาใหม่ฮัลโหลแพทกำลังหัดเล่นเพลงนี้อยู่นะคะมาดูนางเล่นกีตาร์สดเร็วไลฟ์ยิ่งกว่าไลฟ์อีก เริ่ม เฮ้เธอทำไมตัวเธอจึงดำดำ โอ้แม่งามคำดำเป็นดินสอขนาด2B หน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี จอแบนอย่างนี้หมอเกาหลีคงไม่รับทำท่อนแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตาไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าชั่งให้ดูไหมนี่ จะเอาเธอมาอยากมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลยแต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ เฮ้เธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เธอนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไปจริงๆแล้วมันคลั่งไคล้เธอน่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งเธอเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอแล้วจน รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนลงไหลเธอจนหมดใจแล้ว แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาค้านฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ใจดาดาดา ดูแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ใจดาดาดา เป็นไงบ้าง
ในที่สุดก็เล่นได้แล้ว
แพทเล่นได้แล้วนะ ทีนี้อีเวนต์ต่อไป จัดไปเนอะเพลงนี้
พี่เจนร้องเป็นไง
พี่เจนร้องเป็นไงบ้าง แพทบอกร้องดีๆ ไม่ต้องบีบเสียง <laughs> เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ อ่านคอมเมนต์ก่อน พี่เจ น่ารัก โอ้มีแต่คนชอบ ขอคอมเมนต์เรื่องเสียงและ skill การเล่นกีตาร์ของพี่แพทด้วยค่ะ อัครกิจจอย
อากาศกิจ นั่งขี้ไปด้วยฟังไปด้วย
มีคนบอกอยากให้พี่แพททำไปด้วย
เขิน
โอ้อ่านไม่ไหวแล้วอะเยอะจังคอมเมนต์
ฝึกเล่นฝึกเล่น
ฝึกเล่นฝึกเล่น
เดี๋ยวสักวันจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆ
อ่ะถ้าทุกคนเป็นแฟนคลับพี่แพทจริงๆฟังเสียงนางดูดีๆ นางมีความเป็นหวัดนะคะ นางเลยวันนี้นางเลยไม่ร้องเลย
<laughs>
จึงดำดำ โอ้แม่งามคำดำเป็นดินสอขนาด2 วีหน้าอกหน้าใจเหมือนจะไม่มี จอแบนอย่างนี้หมอเกาหลีก็ไม่รับทำ
ต้นแขนก็จักรยาน
ผู้หญิงอะไรคะโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรกล้าช่างให้ดูไหมนี่ จะเอามาอยากมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลยแต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ใจดาดาดา ให้เธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เธอนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไปจริงๆแล้วมันคลางใครเธอน่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งเธอเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอแล้วโดน รู้ไหมใจฉันดวง มันสับสนมองปวดใจแล้วเออแต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ใจละละ เฮ้ยคล่องมือแล้วนี่ <laughs> มี ถ่ายไปทำอะไร
ไปคอมเมนต์
เอาไปคอมเมนต์ว่า แชร์แชร์แชร์อาลู
บ๊ายบาย
ให้คะแนนพี่แพทนะก่อนไป เดี๋ยวก่อนนะ
สวยมากภาพนี้
ไหนจริงมาดูหน่อยดิ
ไหนดูดิ
ดูในคอมเมนต์
เอามันส่งได้ด้วยเหรอ
คอมเมนต์ไหน
คอมเมนต์เนี่ยที่พี่เปิดวิดีโอ
ไหนดูดิไม่เห็นมีเลยอารู
มันดูได้ด้วยเหรอวะ
น่ารักมากจริงๆ สวย
ไม่มี
สงสัยต้องไลฟ์เสร็จก่อนแล้วค่อยดูได้
เออ
บอยซ่าคือใครอ่ะ
ก็บอยซ่าไง
ใช่ปะ
ซาตานไง มาจากขุมนรกขุมที่แปด
บอยซ่าหรือบอล
บอนซ่าคือ
บอสอะ
มีเพลงไหนที่อยากฝึกเล่นอีกไหม
ไม่มีอ่ะ
อีเวนต์ต่อไปก็คงไม่ร้องอย่างเดียวแล้วก็ไม่เต้นแล้วจะเป็นนั่งแล้วดีดกีตาร์นะคะ คิดถึงฉันไหม อันนี้ให้นางเลย
ไม่เจอเจอฉันคิดถึงฉันไหมเวลาเธอ เหงาใจคิดถึงฉันไหมเวลาไม่เจอ ไม่มีใครให้เธอแล้ว
ไปไหนก็ไม่มีอะไรให้เกาะ และเธอคิดถึงใคร ฟ้าร้องทุกครั้งมันส่งเสียงดัง เธอโดดมานั่งตักฉัน ฉันก็ทุเรศตัวเองเหมือนกัน ที่กอดไปค้ำไป ฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนเลย ไม่มีใครให้เธอละ
ได้ไหมฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน
ไปนอน
และเธอคิดถึงใคร
เฮ้ เมื่อเราต้องห่าง ต่อดิ
ไม่เอาแล้ว
ยิ่ง นาน
เจ็บนิ้วแค่นี้ก่อน
อาจลืมกันโดยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไอ้ต้องหวานต้องแววหรอก อยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉันมันคิดเธอ คอยเธอกลับมา
คอยเธอ
งอ ต่อไปร้องไม่ได้แล้วนะ ร้องไงอ่ะ
เฮ้เฮ้
เอ้เฮ้เอ้เฮ้ เมื่อเราต้องห่างยิ่งเนิ่นนานอาจลืมกันโดยไม่แน่ใจ แล้วกูร้องให้ขนาดนั้นแล้วนะ
ไปเล่นข้างนอกไป
อุตส่าห์เหยต้องนาน
เฮ้เฮ้ ไม่เอาเก็บไว้เพลงต่อไปดีกว่าเอาแค่นี้ดีกว่า
เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ครั้งต่อไปนะคะ เพราะว่ารอให้นางฝึกให้แบบ extreme ก่อนเดี๋ยว เจอกันแน่เพลงต่อไปคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ เฮ้ยเราได้ยินเสียงสวรรค์เลยเว้ย
ทำไม
ตรงหน้าคอมอะ
เออไปเถอะ
โอเคไปก่อนนะ ถ้าชอบพี่แพทเล่นคลิปนี้แชร์ออกไปด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่แพทจะได้มาคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ โอเคป่ะ ไปก่อนนะคะ แค่นี้ บ๊ายบาย